ตั้งสถานะใน Facebook ง่ายๆ 1 นาทีก็ทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาตั้งสถานะใน Facebook กัน อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้ว ให้กดเข้าไปที่ Facebook ได้เลยค่ะ พอเข้ามาที่เฟซให้เราไปที่ขีด3ขีด มุมบน ขวามือ เลือกดูโปรไฟล์ของคุณ จากนั้นให้เรากดไปที่ แก้ไขโปรไฟล์ แก้ไขโปรไฟล์ เลื่อนขึ้นค่ะ เลื่อนขึ้น สังเกตได้ว่าเราจะเห็นคำว่าสถานะความสัมพันธ์ ตอนนี้สีมันจางอยู่นะคะ ซึ่งเรายังไม่ได้ตั้ง เพราะฉะนั้นให้ทุกคนกดไปที่คำว่าแก้ไขตรงหัวข้อรายละเอียด พอเข้ามาแล้วให้เรากดเลื่อนขึ้น มาดูที่หัวข้อคำว่าเพิ่มสถานะความสัมพันธ์ เพิ่มสถานะความสัมพันธ์ ให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ และกดแตะไปอีกทีที่คำว่าสถานะความสัมพันธ์ ก็จะมีสถานะมากมายให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสด มีแฟนแล้ว มั่นแล้ว แต่งงานแล้ว และก็อื่นๆอีกมากมาย อันนี้ก็เลือกตามความต้องการของตัวเองนะคะ ก็กดแตะไป ถ้าใครเลือกคำว่ามีแฟนแล้ว เราสามารถระบุคู่รักหรือว่าบุคคลที่กำลังคบหาอยู่ได้นะ ซึ่งวิธีการระบุก็แค่กดเข้าไปที่ช่องว่างคำว่าคู่รัก จากนั้นก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อ Facebook ของคนนั้นค่ะ ซึ่งคนนั้นต้องเป็นเพื่อนกับเราในเฟซนะคะ แล้วก็ระบุไป ทีนี้ ปีหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าคุณคบกันวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรก็สามารถเพิ่มได้ หรือถ้าหากไม่ต้องการก็ ไม่ต้องกดก็ได้นะคะทุกคน ทีนี้ให้เรากดบันทึกได้เลย กดบันทึกได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะ ถ้าต้องการแชร์ก็กดแชร์ ถ้าไม่ต้องการก็กดกากบาท สำหรับน้ำขอกดกากบาทค่ะ จากนั้นให้เรากดคำว่าบันทึกอีกที บันทึกอีกที ทีนี้นะคะ พอเราบันทึกเสร็จเนี่ย ในช่องคบหากับจุดๆๆเนี่ย มันขึ้นว่ารอยืนยัน รอยืนยันก็หมายถึงว่าเราต้องให้แฟนของเรากดยืนยันนะคะว่าเขากำลังคบหากับเราอยู่นะ ถ้าแฟนของเรายังไม่กดยืนยัน เวลาบุคคลอื่นๆเข้ามาส่องเฟซของเราจะขึ้นเพียงแค่ว่ามีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้นให้แฟนของเรากดยืนยันตรงนี้นะคะท่านผู้ชม โอเค สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ